แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอเคารพพระธรรมคำสั่งสอน ที่มีอานุภาพยิ่ง สามารถนำผู้ประพฤติปฏิบัติจริงเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ขอเคารพพระสงฆ์ผู้ทรงศีราจารวัตรอันงดงาม ผู้ประพฤติตามพระธรรมวินัยมีจิตใจอันเด็ดเดี่ยว ผมต้องขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัด สงขลาเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตามาตั้งแต่เช้า และก็มีศาสนกิจที่จะต้องไปปฏิบัติต่อ พระเดชพระคุณท่านได้ให้ความเมตตา เป็นกันเองด้วยความอบอุ่นแม้จะไม่เจอกันไม่เคยเจอกันมาเลยแต่ก็ เหมือนกับความเป็นพี่เป็นน้อง เคยร่วมบำเพ็ญบารมีมาด้วยกัน และกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาและก็คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา ที่เปิดโอกาส ให้มีโครงการทำบุญเมืองนครราชสีมาตักบาตรพระหมื่นรูป วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา ถ้าพระเดชพระคุณท่านไม่ อนุมัติโครงการ ก็คงเป็นไปได้ยาก แม้จะมีโครงการดีๆอย่างไร ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ ให้ความเมตตาไม่ให้ความกรุณาแล้วโครงการนั้นก็คงจะไม่มีโอกาส แต่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เปิดโอกาสและผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานในจังหวัดนครราชสีมา ก็เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์นั้นได้ทำงาน เผยแผ่ก็คือบำเพ็ญบุญเมืองนครราชสีมา และวันนี้ผมโชคดีมาก ที่ได้อยู่ใกล้พระมหาเถระซึ่งมีอายุถึง 98 ซึ่งในชีวิตนี้เคยอยู่ใกล้กับ บุคคล อายุไม่ถึง 70 80 90 นี่ก็น้อยครั้งแต่วันนี้ได้มานั่งใกล้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมงคลวัชรประโชติ มีความอบอุ่นเพราะว่า อยากเห็นความยั่งยืน ของพระมหาเถระ ซึ่งเป็นที่รักที่เคารพ เป็นร่มโพร่มไทร เป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็อยากเห็นพระพุทธศาสนา มีอายุยืนยาวนาน เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปีที่แล้วก็เดินทางมาพบปะ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปพบกันที่ปัตตานีปีที่แล้ว ปีนี้ก็อยากมา แม้หลายรูปอยากมา แต่วาสนาไม่ถึง ผมชิงก่อน <laughs> ผมชิงยึดใบ เดินทางก่อน ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดนั้น ไปกราบท่านบอกว่าท่านดีแล้วท่านเหมาะสมที่สุดว่างั้นนะ ก็จะเหมาะสมด้วยประการใดก็อยู่ในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ปีที่แล้วมาก็เห็นความอบอุ่นปีนี้แล้วก็เห็นความอบอุ่นเช่นเคย ไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับความ สมัครสมานสามัคคี พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสบาลีว่าสุขาสังกัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงเท่านั้นที่จะขับเคลื่อน ให้พระศาสนาเราไปรอด แยกแตกกันเมื่อไหร่ก็คือขาดกำลัง เพราะฉะนั้นเห็นความมุ่งหวังและก็ปรารถนา ให้พระศาสนานั้นยืนยาวนาน เรา มีพระศาสนาคือคำสอนที่ดีที่สุดที่สามารถอวดคนบนโลกนี้ได้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น พระองค์ชี้ทางถูก และก็จงชี้ทางออก ก็ขอเป็นกำลังใจ ถ้าเรามีความทุกข์ใจเมื่อไหร่ ก็จงหลับตา แล้วหันมาดูลมหายใจ เราก็จะคลายทุกข์ แต่ถ้าเราต้องการสุขเมื่อไหร่ เราก็หลับตา มาดูลมหายใจ เราก็จะประสบพบกับความสุข เพราะฉะนั้น สุขทุกข์ อยู่ที่การ มาหา อยู่ที่ใจเรา มองข้างนอก อาจจะทุกข์มาก ก็กลับมามองข้างใน อาจจะพบกับความสุขบ้าง เพราะฉะนั้น นครราชสีมา มีส่วนที่ช่วยได้นิดหน่อย ไม่ได้มากมายอะไร แต่มาเห็นความต่อสู้ของ พระสงฆ์ที่อยู่4จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า14จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็ อยู่ด้วยความสุข อยู่ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีแม้คนอื่นจะบอกว่าอยู่อย่างไม่ปลอดภัย แต่ผมมาดูแล้วความปลอดภัยเกิดขึ้นมาจากความสามัคคี อยู่รอดกินดี อยู่ดีมีสุขเพราะเรารักสมัครสมานสามัคคี เพราะฉะนั้นขออนุโมทนาขอบคุณเพราะว่า ดีใจครับดีใจจริงๆปีหน้าถ้ายังมีลมหายใจอีก ก็อยากมาอีก เพราะปีหน้าเขาก็จะหมุนเวียนไปจังหวัดต่างๆ4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้ไปเห็นเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกรูปทุกนามไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
สาธุ